สวัสดีค่ะคุณแม่
สวัสดีค่ะ เป็นไงบ้างลูกวันนี้เรียนสนุกไหม
สนุกมากเลยค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ
คุณครูให้หนูไปแข่งด้วยนะคะ
อุ้ยแข่งอะไร
แข่งพับใบตองค่ะ
อะไรนะ
พับพับใบตองค่ะ
แม่ไม่ได้ฟังผิดใช่ไหม
ไม่ค่ะ สวยมากเลยนะคะที่หนูทำแบบสวยมากๆเลยค่ะ
เดี๋ยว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 ลูก แม่เสียเงินค่าเทอมให้ลูกไปเรียนนะคะ ให้ไปเรียนหมอเป็นพยาบาลเป็นคุณครูนะไม่ได้ให้ไปแข่งพับใบตอง ไหนดูสิคุณคุณแม่จะโทรหาคุณครูสิ ครูมะเหมี่ยวใช่ไหม
ใช่ค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณมะเหมี่ยวนะคะ คุณแม่น้องไอรินนะคะ เห็นน้องไอรินน่ะมาบอกคุณแม่ว่า คุณครูจะส่งน้องไปแข่งพับใบตองใช่ไหมคะ เออ อันนี้คุณแม่ไม่เห็นด้วยแล้วก็ไม่อนุญาตนะคะ คุณแม่มองว่าคุณแม่น่ะส่งน้องไปเรียนหมอเรียนพยาบาลเพื่อจะให้เป็นคุณครูนะคะ อันนี้แม่แม่ไม่โอเคค่ะ มีรายการอื่นที่ต้องส่งไหมคะ อันนี้แม่ไม่เข้าใจจริงๆอะค่ะ แม่ไม่ได้อยากให้น้องไปร้อยพวงมาลัยขายที่ตลาดนะคะ คุณครู ลูกอยากไปใช่ไหม
อยากไปค่ะ
คุณครูต้องคุณครูอธิบายให้แม่ฟังได้ไหมคะว่าการแข่งพับใบตองเนี่ยมันมีประโยชน์ยังไงบ้างอะค่ะ
อาสวัสดีค่ะคุณแม่ใช่ไหม
สวัสดีค่ะคุณครู
อืม เรื่องน้องไอรีนเหรอคะ
ใช่แล้วค่ะ
คุณครูอยากให้คุณแม่ทำความเข้าใจ อ่าเรื่องน้องไอรีนแบบนี้นะคะค่ะแล้วงานเนี้ยก็ทำให้น้องอะมีสมาธิแล้วก็ทำให้น้องเรียนวิชาต่างๆได้ดีขึ้นนะคะคุณแม่ นะคะอยากให้คุณคุณแม่เข้าใจน้องนะคะ
ค่ะแม่ก็จะช่วยผลักดันให้น้องอีกด้านหนึ่งแล้วกันนะคะคุณครู แม่ฝากด้วยนะคะ
ขอบคุณคุณแม่มากนะคะที่เข้าใจคุณครูค่ะ
ค่ะ
ครับวันนี้ผมก็จะมอบรางวัลให้กับนักเรียนที่ชนะเลิศการแข่งขันศิลปหัตถกรรมระดับชาติในปีการศึกษานี้นะครับ ก็คือน้องไอรินนะครับ เก่งมากนะครับหนูเยี่ยมมาก
แม่คะ
ว่าไงลูกไอรีน
รางวัลที่หนูได้ค่ะ
รางวัลแข่งขัน ระดับชาติ จริงหรือเปล่าเนี่ยลูก
จริงค่ะ
สุดยอดมากเลยคนเก่งของแม่ แม่ภูมิใจในตัวลูกมากเลยค่ะ